สมาชิกเวลมันคืออะไรอ่ะทำไมมันขึ้นแนวนี้ น่ารักจ้ะ ขอบคุณจ้า สวัสดีครับพี่ม่อน พี่ม่อนจะเวลยี่สิบหรือยังเนี่ย ทุกคนหนูมาสักประมาณสี่ทุ่มแล้วหนูจะลงแบบไลฟ์ตั้งนานยังไม่รู้จักอีกเหรอ ไม่มันคืออะไรอ่ะ มันคือการทำอะไรอ่ะ พี่ยูโร <laughs> หนูไม่รู้จริงๆ คือหนูไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรทำไมมันขึ้นแบบนั้น สมาชิกมันอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ หนูไม่ค่อยอยากรู้อะไรเหมือนกัน คนสวยครับสวัสดีค่ะพี่บอย บอย ตาคนสวยเป็นอะไร เป็น เป็นอะไรคะ อ๋อเซส้มมันเลื่อนไปว่าอะไรคะ ตาเป็นอะไร ไม่มี อย่ามาว่านะ ขอบคุณที่กดติดตามครับ ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็ขอใจนะคะ สวัสดีครับพี่บูม สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาเปลใจ อ๋อ แปลว่าอะไรคะ ขอบคุณขอจอนะคะ ขอบคุณพี่ที่ขอจอให้หนูนะ <laughs> ขอบคุณขอจอค่ะ สวัสดีครับ <laughs> เอาก็เขาบอกหนูก็ออกไว้ก่อนแต่หนูยังไม่รู้ไง หนูยังไม่รู้แบบ หนูก็ออกไว้ก่อนไง ก็เข้าใจว่ามันเป็นอันนี้แต่มันคืออะไรไงคะพี่เข้าใจไหม ไม่เข้าใจจีขี้โพดนะ พี่เข้าใจหนูไหม ต่อมา ต่อมาเป็นภาษาไทยเข้าใจหนูไหม ต่อมาเป็นภาษาไทยค่ะ ต่อมาเป็นภาษาไทยค่ะ เข้าใจหนูไหมคะ <laughs> สวัสดีครับ พี่เป็นดีเจมาตั้งนานไม่รู้ได้ ไม่รู้หนูไม่หนูเป็นแต่ว่าหนูก็ยังแบบว่าปึกกระลินอยู่ไงคะแบบหนูแบบปึกกระลินแบบว่าถึงขั้นแบบว่าไม่รู้อะไรสักอย่างเลย พี่รู้ไหมหนูเป็นมาตั้งนานอะหนูอะ พี เค แล้วหนูเพิ่งออกห้องจาก พี เค ได้อะพี่เมื่อวานนี้อะหนูเพิ่งทำได้ว่าพี่เขาบอกหนูอะหนูเพิ่งทำได้สวัสดีค่ะพี่มอนเข้ามาสามรอบแล้ว นี่แหละก็คือหนูเพิ่งออกจากห้อง พี่ผมติดตามพี่อยู่พี่น่ารักกินข้าวกับอะไรเหรอคะ พี่พี่ไม่รู้วันเดือนพี่จะกินข้าวกับอะไรห้องหลักพี่สองเดือนเขารู้หมด <laughs> หนูไม่รู้หนูไม่รู้เรื่องไม่อย่าว่าหนูแบบนี้เลย มามากินอ่อมแมว ไม่ แป้งตางูสิงไม่รักแล้ว แป้งตางูสิงทำไมต้องเอาโปรไฟล์รูปสติ๊ก พี่สอนเขาเองอ๋อโอเคครับ ก็พี่สอนเขาไงแต่หนูไม่มีคนสอนไงพี่พี่เขารู้แต่เขาไม่สอนหนูไงพี่เขาให้หนูแบบ หนูถามพี่เขาใช่ไหมตอนหนู พี เค เสร็จอะ ตอนหนู พี เค เสร็จอะแล้วหนูก็แบบว่าหนูก็บอกพี่เขาว่าพี่คะมันมันออกยังไงคะหนูไม่เป็นค่ะทำแบบนี้ใช่ไหมพี่เขาไม่บอกหนูสักคำเลยอะทุกคน พี่เขาไม่บอกหนูสักคำเลยแล้วพี่เขาก็พิมพ์อย่างอื่นต่อแล้วหนูก็เลย ได้พี่ปีเจ อีกฝั่งเขาบอกว่าวิธีการกดออกพี่เขาขำหนูก่อนนะทุกคนทุกคนรู้ไหมพี่ที่อยู่ในห้องหนูเขาให้พี่เขาขำหนูได้ไงอะทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> เขียนแล้ว ข่อยเขียนแล้ว อยากเล่นเอฟเฟกต์เสียปะไม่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 อยากกดไปได้ฮ่าฮ่าฮ่าแบบนี้ ไม่เป็นไร ไม่มีเอฟเฟกต์เสียงก็ได้เพราะว่าหนูก็เป็นเอฟเฟกต์เสียงอยู่ ยังไงอะ เจ็บฟันอะเมื่อกี้เคี้ยวฟันแล้วเจ็บเลย สวัสดีครับ บอกมาได้บอกมาได้ มาแล้วมา อุ้ยมันไม่สำเร็จมันขึ้นไม่สำเร็จให้หนูแล้ว หนูเพิ่งเคยไม่สำเร็จภารกิจทุกคน เป็นครั้งแรกที่หนูไม่สำเร็จภารกิจเอาใหม่ เราจะตั้งใหม่กันนะคะ ไม่เป็นไรเราไม่สำเร็จเราก็ตั้งใหม่ไง อ๋ออ๋ออ๋อหนูไม่เอาหนูเอาอยู่นะ หนูหนูไม่เอาหัวใจตรงไหนเอ้ยเออไม่เอาอันนั้นตรงไหนวะ เอาโพดยังมาเล่นนั่งที่ เดี๋ยว เอาอันนี้ อูเยอะเกินใครวะเนี่ย แน่ ก็เลยได้เฮ็ดไม่สัมบัติ เอาใหม่ หนูชอบมันพี่ ที่พักพิงแห่งความรักเนี่ย แบบมันสวยอะหนูชอบหนูก็เลยแบบอยากเอาอีก อันนี้เยอะเกินอะกำหนดเองกำหนด สักสี่สิบ สี่สิบห้ามั้งสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบดีเฮ้ยเออสี่สิบ แล้วก็อะไรอยู่วะ วิโรสปอร์ต เอาแหวนแต่งงานดีกว่า เอ้าแล้วอันนั้นหนูหายไปไหนอ่ะ